มันจะขึ้นไฟแดงๆอยู่ข้างบนเห็นอะไรยัง สวัสดีทุกๆคนค่ะวันนี้เป็นวันพิเศษมากปกติทุกวันจันทร์โค้ชชับจะไลฟ์นะคะตอนค่ำคืนแต่วันนี้ชับมาแต่เช้าตู่พร้อมกับแขกพิเศษ ที่ชับเรียกว่าเป็นปราชญ์ของแผ่นดินนะคะแผ่นดินนี้ไม่ใช่ประเทศไทยค่ะเป็นของโลกแหละเพราะว่าที่นี่นะคะ Pun Pun Organic Farm เป็นที่ที่รองรับแขกจากทั่วโลกชับอยู่กับอาจารย์โจนจันไดนะคะโค้ชชับขออนุญาตนะคะว่าอย่าฟังโค้ชชับมากต้องฟังท่านนี้มากๆและชับจะเป็นการถามตอบนะคะและชับเชื่อว่าคำถามที่ชับถามหลายๆคนจะอยากรู้คำตอบอาจารย์โจนค่ะ ตอนนี้นะโหทั่วโลกมันสั่นสะเทือนด้วยความไม่มั่นคงความน่ากลัวแม้แต่ประเทศเราไม่เคยคิดว่าจะมีสงครามเรียบร้อยแล้ว นะคะแล้วก็คนก็ยังกลัวกันว่าจะเกิดรอบถัดไปไหมแล้วที่ผ่านมามีสงครามการค้าโหภาษีจะขึ้นเป็นร้อยกี่เปอร์เซ็นต์ก็ไม่รู้และภาวะเศรษฐกิจแย่มากการเมืองของเราก็สั่นสะเทือนมากชับอยากว่าสมมุติว่าชับถามแทนประชาชนนะคะ อะไรคือทางออกของเราที่เราจะแบบมั่นคงขึ้นเพราะว่าอาจารย์โจนเป็นเจ้าของประโยคว่าชีวิตมันต้องง่ายถูกไหมคะถ้ามันไม่ง่ายแสดงว่ามันผิดค่ะค่ะเชิญเลยค่ะตอนนี้ยกเวทีให้อาจารย์โจนนะคะ
ครับก็ สิ่งที่จะเป็นความมั่นคงของเราตอนนี้ก็คือ ความอันแรกก็คือความสามารถที่จะพึ่งตนเองได้ อันนี้เราจะต้องฝึกฝนตัวเองให้มีทักษะ ที่จะพึ่งตนเองให้ได้อย่างน้อยๆปัจจัยสี่ คืออย่างน้อยๆเรื่องอาหาร เราจะหาอาหารได้จากที่ไหน อะไรกินได้บ้างอะไรกินไม่ได้บ้างเราต้องรู้ อันเนี้ยอันที่สองคือที่หลบ ภัยที่อยู่อาศัย ว่าเราจะสร้างที่อยู่อาศัยยังไง อันที่สามคือข้าวของเครื่องใช้ที่จำเป็นทั้งหลาย ในชีวิตเราอะไรที่จำเป็นเราควรจะทำได้ และอันที่สี่ก็คือ ภูมิปัญญาในการดูแลรักษาสุขภาพแบบพื้นฐาน อะไรที่มันพอจะดูแลตัวเองได้เนี่ยเราควรจะเรียนรู้ที่จะทำตรงนั้นซึ่งปัจจัยสี่อย่างเนี่ย คือหัวใจสำคัญที่จะทำให้เกิดความมั่นคงในตัวเรา แต่ว่าถ้านอกตัวเราออกไปเนี่ย ความมั่นคงที่นอกตัวเราออกไปก็คือเมล็ดพันธุ์ การเก็บเมล็ดพันธุ์และก็ภูมิปัญญาในการปลูกที่ พึ่งตนเองคือไม่พึ่งเคมีไม่พึ่งข้างนอกไม่พึ่งปุ๋ยจากยูเครนจากรัสเซียไม่พึ่งอะไรทำนองนั้นคือเราสามารถปลูกด้วยตัวเองได้ และ อันที่สองซึ่งสำคัญมากก็คือการพึ่งกันเอง เราจะต้องเป็นมิตรกับทุกคน สร้างกลุ่มสร้างเครือข่ายสร้างครอบครัว ความผูกพันที่อบอุ่นระหว่างกันและกัน อันนี้คือสิ่งที่จะเป็นความมั่นคงยั่งยืน ยิ่งกว่าทุกๆสิ่งที่มีอยู่ในโลกใบนี้
จะขอเสริมอาจารย์โจนนิดนึงนะคะพวกเราบางคนถ้ามีตังค์หน่อยเราก็จะไปซื้อหุ้น
อืม อืม
หรือบางทีเราก็จะซื้อทองคำแล้วเราก็จะพบว่าหุ้นบางตัวโอ้โหสามารถกำไร 100% นี่โค้ชชับเจอมาแล้วและสามารถติดลบ
อืม อืม
12% ได้ในเวลาที่ไม่นานนัก
อืม อืม
ทองคำเราก็คิดว่าโอ้ยเดี๋ยวมันจะขึ้นโอ้เวลามันตกมันก็จะตกเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความไม่มั่นคงซ่อนอยู่แต่สิ่งที่อาจารย์โจนพูดถึงบางคนจะรู้สึกว่าคำว่าเมล็ดพันธุ์ไกลตัว
อืม อืม อืม
เมื่อปีที่แล้วโค้ชชับโชคดีมากนะคะได้มาเรียนกับอาจารย์โจนเรื่องของคุณค่าของเมล็ดพันธุ์คือชีวิตและตอนนี้ชับรู้เลยว่าเมล็ดพันธุ์คือความมั่นคงที่แท้พวกเรางงๆว่าเฮ้ยฉันไปห้างสรรพสินค้าฉันซื้อเมล็ดพันธุ์ได้ง่ายจะตายแต่พวกเราไม่รู้หรอกเมล็ดพันธุ์น่ะที่ค้าขายในท้องตลาดในส่วนใหญ่จะถูกตัดต่อ
อืม
GMO ถูกไหมคะมันไม่สามารถขยายพันธุ์ต่อได้
มันเป็นพันธุ์ผสม ที่เราเอามาปลูกแล้วเราต้องซื้อทุกครั้งที่ปลูกเพราะว่าเอาไปปลูกต่อมันจะกลายพันธุ์นี่คือปัญหาใหญ่เลย
แล้วมันต้องพึ่งสารเคมีด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ใช่ คือปัญหาของเมล็ดพันธุ์เนี่ยมันไม่ใช่แค่เมล็ดพันธุ์ แต่วันนี้เมล็ดพันธุ์คืออาวุธของจักรวรรดินิยมยุคใหม่ ที่ แต่ก่อนจักรวรรดินิยมจะใช้เรือรบใช้ปืนไปยึดประเทศนั้นประเทศนี้ใช่ไหมแต่วันนี้จักรวรรดินิยมยุคใหม่ มันแปลงร่าง แต่ก่อนจักรวรรดินิยมที่เรารู้จักก็คืออังกฤษฮอลันดาสเปนโปรตุเกสใช่ไหมวันนี้มันแปลงร่างเป็นดาวเคมีคอลเป็นซินเจนตาเป็น ไบเออร์เป็นอะไรหลายๆบริษัทเลยอ่ะ เนี่ยคือจักรวรรดินิยมใหม่ เราแทบจะไม่รู้จักชื่อเขาเลย แต่ เขายึดครองชีวิตเราทั้งหมดโดยการยึดครองเมล็ดพันธุ์บริษัทเหล่านี้ยึดครองแค่ข้าวโพดถั่วเหลืองข้าวสาลี เขายึดครอง3อย่างหลักๆเนี่ยมันทำให้คนทุกคนบนโลกนี้ต้องส่งเงินให้เขาทุกวัน นี่คือระบบ จักรวรรดินิยมยุคใหม่นี่คือระบบทาสยุคใหม่ ที่ใช้เม็ดพันธุ์เป็นเครื่องมือ เราอยู่เมืองไทยเราไม่รู้จักบริษัทเหล่านี้เลย
อืม
เราก็รู้สึกว่าเราไม่ได้กินข้าวโพดนะเราไม่ได้กินถั่วเหลืองนะ
อืม อืม
แต่มีอาหารคำไหนบ้างที่ไม่มีคำว่า High Fructose Corn Syrup มีอาหารคำไหนที่ไม่มีถั่วเหลืองในนั้น นี่คือสิ่งที่เขาฝึกให้เรากิน เขาฝึกให้เรากินเฉพาะที่เขาเป็นเจ้าของมัน และทุกครั้งที่เรากินเราก็ต้องส่งเงินให้เขา ของดีๆเต็มบ้านเราไม่กินใช่ไหมประเทศไทยมีน้ำตาลที่ดีที่สุดน้ำตาลมะพร้าวน้ำตาลโตนดมีน้ำผึ้งที่อร่อยที่สุดแล้วก็มีมากด้วย น้ำอ้อยเราก็คุณภาพดีแต่เราไม่กิน เพราะเราไปซื้ออาหารในแพ็กเกจ อาหาร processed food เนี่ยทุกชนิดจะต้องมีข้าวโพดในนั้นครับอย่างน้อยๆ
อืม
ก็ในรูปของ high fructose corn syrup หรืออาจจะเป็น รูปอื่นอย่างแซนแทนกัมอย่างมอนโตเดกตรินเป็นชื่อที่เราไม่รู้จักแต่ทุกอย่างมาจากข้าวโพดแต่เอามารวมกันใหม่เอาข้าวโพดไปแปรรูปเป็นร้อยๆอย่างและเอามารวมกันใหม่เป็นอาหารขายให้เราในราคาที่แพงขึ้นดังนั้น สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่อาหารที่จำเป็นเพราะว่ามันไม่มีสารอาหารที่ร่างกายต้องการเท่าที่ควรแต่มันเป็นสิ่งเสพติดที่ถูกต้องตามกฎหมายอืม
ชับขอแถมให้นิดนึงนะว่าชับมาอยู่ที่นี่นะคะชับมาอบรมคลาสชื่อปักหลักชับบอกได้เลยว่าคนไทยที่กลัวความไม่มั่นคงมากๆต้องมาเรียนคลาสนี้นะคะชับได้เรียนรู้คุณค่าของเดี๋ยวเราค่อยขยายผลอีกทีหนึ่งเรื่องของการทำบ้านดินด้วยมือของเรานะแล้วก็ได้อาหารทุกมื้อที่นี่ชับแถมให้นะและได้เรียนรู้วิธีการปลูกพืชโดยไม่ใช้สารเคมีซึ่งน่าตื่นเต้นมากแล้วก็สิ่งที่สำคัญคืออาหารทุกมื้อที่นี่เสิร์ฟนะเป็นอาหารธรรมชาติ
อืม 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 อืม
แล้วอร่อยดีกับท้องมากเลยเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่เรากลัวกันมากก็คือว่าแท้ที่จริงแล้วอาจารย์โจนพูดถูกเลยเนี่ยโค้ชชับเป็นพยานว่าการพึ่งตนเองจากปัจจัยสี่มีคุณค่ามากค่ะและพวกเราอย่าไปกลัวในเสื้อผ้าหลังจากที่ชับเคยตามคลิปอาจารย์โจนนะ ชับซื้อเสื้อผ้าน้อยลงมากและชับก็พบว่าชับเลือกเสื้อผ้าที่ใส่สบายและอาจารย์โจนวันนี้เดี๋ยวคำถามสุดท้ายคือชอบมากเสื้อตัวนี้ Know Your Root ค่ะ
อ่า
นะคะตอนนี้เรากลับมาเพราะมีเรื่องที่คุยเต็มหมดเดี๋ยวอยากจะซูมเรื่องการพึ่งตนเอง
อ่า
อาจารย์โจนะประชาชนต่างๆนี่เขาจะพึ่งตนเองได้อย่างไรบ้าง
การพึ่งตนเองเนี่ย สิ่งแรกสำคัญที่สุดคือการ พึ่งตนเองทางใจ อันดับแรก ทางใจนี่ก็คือเราต้องรู้ว่า อะไรสำคัญที่สุดสำหรับเรา ฉะนั้นถ้าเราบริโภคเฉพาะสิ่งที่จำเป็นที่สุดเนี่ย ชีวิตเราจะง่ายมาก แต่ในวันนี้เราไม่ได้บริโภคสิ่งที่จำเป็นเราซื้อเราจับจ่ายใช้สอยสิ่งที่ไม่จำเป็นเป็นส่วนมากอันนี้ก็เลยทำให้เราต้องพึ่งข้างนอก แต่ว่าถ้าพึ่งตนเองเนี่ยมันแค่ปัจจัยสี่เราเรียนแป๊บเดียวไม่กี่เดือนเราทำได้หมด แต่วันเนี้ยเราไปพึ่งข้างนอกเราซื้อของเล่นที่แพงเกินไป ซื้อโทรศัพท์มือถือซื้อรถซื้ออะไรที่แพงเกินไป และมันทำให้เราไม่พอใช้ขาดแคลนดังนั้นถ้าเรารู้เรื่องนี้ เราก็จะ เริ่มเข้าใจว่าการพึ่งตนเองเนี่ย การที่จะมีชีวิตอยู่ให้สุขสบายเนี่ยมันไม่มีอะไรมากเลยแค่บริโภคเท่าที่เราจำเป็นเป็นอันดับแรกอันนี้คือสิ่งที่ผมคิดว่าทุกคนทำได้ ถ้าเรา เข้าใจตัวเองว่าเราต้องการอะไรจำเป็นอะไรจริงๆเนี่ยเราบริโภคสิ่งนั้นเป็นหลัก สิ่งที่ไม่จำเป็นจะต้องบริโภคให้น้อยลงอันนี้ก็จะทำให้คำว่าพึ่งตนเองเนี่ยมันง่ายเลยหลังจากนั้นเราก็จะรู้สึกว่าการที่ เราจะมีปัจจัยสี่ใช้ไม่ใช่เรื่องยากเลย การจะปลูกผักทำอาหารกินเนี่ยไม่ใช่เรื่องยากมันง่ายมากเราใช้เวลาไม่นานต่อวันเนี่ยเราก็ผลิตอาหารเลี้ยงกันได้แล้ว สร้างบ้านเราก็สร้างไม่ยากใช่ไหมเราสามารถใช้วัสดุทุกอย่างรอบตัวเราเป็นบ้านได้ เราสร้างบ้านจากดินสร้างบ้านจากก้อนฟางสร้างบ้านจากยางรถยนต์สร้างบ้านจากเศษวัสดุต่างๆที่เรามีอยู่ ทุกอย่างรอบตัวเราเราเอามาทำเป็นบ้านได้หมดเลย
สมัยก่อนเนี่ยคนเนี่ยกว่าจะมีบ้านได้นี่ต้องเป็นหนี้กัน 20-30 ปีนะคะแต่ว่าอาจารย์โจนนี่สามารถที่จะทำให้บ้านเกิดขึ้นได้เป็นหลักเดือนถูกไหมคะ
โอ้หนักมาก จริงๆแล้วเนี่ยคนคนเดียวทำอย่างผมทำหลังแรกเนี่ยทำ2 ชั่วโมงต่อวัน3 เดือนได้1หลังครับ
ว้าว
และใช้เงินไป
และ
7,000 บาทครับ
7,000 บาท
ใช่
เหลือเชื่อเลยค่ะแต่
และเป็นบ้านที่มั่นคงมากกว่าบ้านที่ชาวบ้านสร้างหลังละ500,000 600,000
ว้าวเพราะฉะนั้นเนี่ยนะการสร้างบ้านดินด้วยตัวเองเนี่ยมันมีคุณค่ามากอีก2 ปีชับสัญญากับตัวเองว่านี่ชับจะกลับมาเรียนการสร้างบ้านดินที่นี่และชับเชื่อว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนของเราจะตามไปช่วยกัน
เรากำลังคิดว่าอยากจะ
นะคะ
สร้างบ้านด้วยผ้า เศษผ้าเพราะว่าทุกวันนี้เรามีเสื้อผ้าที่ทิ้งเยอะมาก
สร้างบ้าน จริง
เป็นขยะที่เราไม่รู้จะเอาไปรีไซเคิลไปทำอะไรได้ ทีนี้ถ้าเราเอามาทำบ้านเนี่ยมันจะอลังการมากเพราะมันเป็นบ้านที่มั่นคงแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่น แผ่นดินไหวมันไม่พัง อะไรทำนองเนี่ยผมก็เลยคิดว่ากำลังหาเวลาอยากจะจัด กิจกรรมสร้างบ้านด้วยผ้าสักวันอยู่
อาจารย์คำว่าอาหารเป็นยาสำหรับที่นี่มันพิสูจน์ได้แล้วใช่ไหมคะ
จริงๆแล้วอาหารเนี่ยมันสำคัญมากเพราะว่าวันนี้เราเจ็บป่วยเพราะอาหาร การที่เรากินอาหารไม่ปกติน่ะคือสิ่งที่เป็นปัญหามากที่สุด อาหารที่เรากินทุกวันนี้เป็นอาหารที่ถูกพัฒนามาให้เร็วโตเร็วผลผลิตสูง ภายในเวลาอันสั้นเนี่ย เราจึง เป็นการผลิตอาหารที่เร่งให้มันโตด้วยฮอร์โมนแต่ไม่มีเวลาสะสมสารอาหาร ฉะนั้นอาหารที่เรากินเนี่ย จึงกลวง ไม่มีสารอาหารแต่เต็มไปด้วยสิ่งที่ไม่ใช่อาหารก็คือฮอร์โมนเคมียาปฏิชีวนะ ดังนั้นเวลาเรากินอาหารเหล่านี้เราจึงเจ็บป่วยเยอะมากวันนี้เรามองไปไหนเราก็เห็นแต่คนป่วยด้วยโรคที่ไม่มีเชื้อโรคครับ นั่นก็คือโรคที่เกิดจากอาหารที่เรากิน ฉะนั้น การที่เราไม่ให้ความสำคัญกับอาหารเนี่ยมันมีผลกระทบต่อชีวิตร่างกายสุขภาพเราสูงมากแล้วก็มีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมสูงมาก มันเป็นการทำลายตัวเองที่ซับซ้อนจนเราไม่เข้าใจครับ
อาจารย์ชับเริ่มเข้าใจมานิดนึงว่าถ้าเราเลือกอาหารที่เรากินนะมันจะมีคนสองประเภทถูกไหมคะคนที่พร้อมที่เริ่มรู้สึกอุ้ยฉันอยากจะลงไปลงมือปลูกเองลดการใช้สารเคมีพวกเนี้ยอย่างช้ำเนี่ย
อืม อืม
ฉันมาเรียนเมล็ดพันธุ์คือชีวิตเมื่อตุลาที่แล้วนี้ และชับเริ่มจริงๆตอนมีนานะชับมีพืชหลายชนิดและกินได้
อืม อืม
ยกตัวอย่างมะละกอลูกแรกนี่แบบมันหัวใจฟูมากเลยอ่ะ <laughs> ชับเอามาทำทั้งส้มตำกรอบมากและชับเอามาทำทั้ง
อ่า
แกงส้มอ่ะชีวิตมีความสุขมากเลยอ่ะเรารู้เลยว่าคุณค่าของการพึ่งตนเองคืออะไร
อ่า อ่า อ่า
นี่คือคนกลุ่มที่หนึ่งที่พร้อมที่จะเริ่มลงไปทำในทางกลับกันมีคนอีกกลุ่มหนึ่งที่ยังอยู่ในเมืองแล้วก็อาจจะไม่พร้อมที่จะลุกขึ้นมาทำเองแต่เขามีสิทธิ์เลือกถูกไหมคะว่าเขาจะเลือกซื้ออาหารจากที่ไหนอย่างไร
อืม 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 อืม
การที่ถ้าเราสามารถสนับสนุนเกษตรกรอินทรีย์ได้มันจะกลายเป็นมันเชื่อมโยงว่าเราสามารถรักษาดินรักษาน้ำรักษาอากาศและป้องกันน้ำท่วมได้ชับอยากให้อาจารย์เจาะประเด็นนี้นิดนึง
อืม
นะ
คือคำว่าพึ่งตนเองเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องทำอะไรเองทั้งหมด แต่มันหมายความว่าเราต้องพึ่งกันเองด้วย ฉะนั้นคนทุกคนไม่จำเป็นต้องมาปลูกผักทำสวนถ้าเราไม่ชอบอย่ามามันทุกข์ครับแต่ถ้าเราชอบเนี่ยมันจะเป็นความสุขมาก อันเนี้ยฉะนั้นคนทุกคนต้องค้นหาตัวเองให้เจอว่าชอบอะไรให้ทำอันนั้นแต่สิ่งสำคัญคือเราต้องเชื่อมกัน เราจะเชื่อมต่อกันได้ยังไงระหว่างผู้บริโภคกับผู้ผลิต คนอยู่ในเมืองก็ทำงานของตัวเองไปทำงานบริการทำงานอุตสาหกรรมทำอะไรก็ทำไปแต่รวมกัน ตั้งร้านเล็กๆสหกรณ์เล็กๆแล้วก็เชื่อมต่อกับกลุ่มชาวบ้านที่ทำอินทรีย์เราก็จะรู้จักกันส่งข้าวของให้กันฉะนั้นไม่จำเป็นต้องมาปลูกเองให้คนที่เขาชอบปลูกปลูกแล้วก็ส่งให้ทีนี้เราก็จะซื้อเขาในราคาที่เป็นธรรมไม่เอาเปรียบกันและกันฉะนั้นชาวบ้านก็ที่ชอบทำก็จะมีทุนไปพัฒนาการปลูกที่ ดี สร้างอาหารที่ดีเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสร้างอาหารแบบมั่นคงยั่งยืนต่อไปนี่คือการพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกันนี่คือความมั่นคงครับฉะนั้นความมั่นคงเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องอยู่คนเดียวไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องสร้างอะไรเองทั้งหมดแต่มันหมายถึงการเชื่อมต่อกันของคนทุกๆคนว่าเราจะหันหน้าเข้าหากันทำสิ่งที่ตัวเองชอบแต่เชื่อมต่อกันนี่คือสิ่งที่จะทำให้ชีวิตมันง่ายมันมั่นคงมันเบามันสบาย
แล้ววิธีที่อาจารย์พูดมันจะขยายผลไปสู่การที่เราสามารถช่วยในประเด็นของโลกร้อนและน้ำท่วมถูกไหมคะอาจารย์ถ้าเราส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ให้มากขึ้น
จริงๆแล้ว การที่ เรากินอาหารน้อยชนิดแต่กินปริมาณเยอะเกินไปเนี่ย มันคือปัญหาสุขภาพและปัญหาสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลย อย่างทุกวันเนี่ยเราทำไมกังวลเรื่องหมอกควันเราทำไมมีปัญหาเรื่อง
น้ำท่วม
น้ำท่วมฝนแล้งดินถล่มนั่นก็เพราะว่าคนทุกคนกินแค่ไก่ไข่หมู3อย่างที่เป็นเนื้อสัตว์ใช่ไหมไก่ไข่หมูถ้าประเทศไทย70ล้านคนเนี่ยเราต้องฆ่าหมูกี่ล้านตัวต่อวันเราต้องฆ่าไก่กี่ล้านตัวต่อวันเราต้องเลี้ยงไก่ไข่กี่ล้านตัวต่อวันซึ่งนั่นมันมหาศาลมากนั่นหมายความว่าเราจะต้องปลูกข้าวโพดมหาศาลเพื่อเลี้ยงสัตว์เหล่านี้การที่จะทำให้ไก่ไข่หมูราคาถูก มันจะต้องไปทำให้ชาวบ้านขายข้าวโพดในราคาถูก ฉะนั้นวิธีที่ชาวบ้านขายแล้วข้าวโพดราคาถูกก็คือการลดต้นทุนด้วยการเผา ใช่ไหมเผาคือการทำเกษตรที่ง่ายสะดวก แต่มันคือการทำลายการสร้างมลพิษทำให้ดินเนี่ย ไม่มีอะไรคลุมดินทุกครั้งที่ปลูกข้าวโพดก็ฉีดยาฆ่าหญ้า ฝนตกลงมาปุ๊บดินถูก ฝนโดยตรงก็ถูกสะล้างลงแม่น้ำน้ำไม่มีเวลาซึมลงใต้ดินก็รวมกันอย่างรวดเร็วไหลไปเกิดเป็นน้ำท่วม พอน้ำไม่มีเวลาซึมลงใต้ดินปุ๊บพืชก็แห้งแล้งดินก็แห้งแล้งพอหมดฝนปุ๊บเราก็เจอภัยแล้ง พอฝนมาปุ๊บเราก็เจอน้ำท่วมแล้วก็เจอแผ่นดินถล่ม เนี่ยพอเก็บข้าวโพดเสร็จปุ๊บเราก็เผาก็เป็นหมอกควันอีกฉะนั้นใครได้ประโยชน์จากตรงนี้ นี่คือการบริโภคตัวเองที่น่าหวาดกลัวที่สุดเลย
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้อาจจะไม่ใช่เรื่องเล็กแต่ทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเราแก้ไม่ได้หรอกแต่มันไม่จริงเลยค่ะชับเขียนในหนังสือนิตยสารหมอชาวบ้านและถูกตีพิมพ์นะในชื่อเปลี่ยนจิตสร้างชีวิตปาฏิหาริย์ถูกตีพิมพ์โดยสำนักพิมพ์หมอชาวบ้านประโยคสุดท้ายเขียนว่าถ้าใครคนหนึ่งลุกขึ้นมายืนหยัดโลกใบนี้จะงดงามขึ้นอย่างแน่นอนแล้ววันนี้อาจารย์โจนยืนหยัดมา23 ปีนะคะเพื่อเผยแพร่วิถีของเกษตรอินทรีย์การใช้อาหารเป็นยาแล้วโอ้อาหารทุกมื้ออร่อยจริงๆอ่ะชับยืนยันมั่นคงเลยนะคะและที่สำคัญอาจารย์ตั้งศูนย์ที่รักษาเมล็ดพันธุ์นะคะเพื่อที่จะเกื้อกูลกับประชาชนมา23 ปีแล้วเนาะปีนี้เป็นปีที่23เพราะฉะนั้นฉันขอกลับมานิดนึงค่ะว่าจริงๆแล้วเราแต่ละคนนะคะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้หรือทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นได้ด้วยการทบทวนการบริโภคของเราใครที่คิดว่าเฮ้ยการปลูกผักกินเองดีทำอาหารกินเองดีจงทำเลยค่ะแต่ถ้าใครคิดว่าไม่มีโอกาสสนับสนุนเกษตรกรอินทรีย์ในท้องถิ่นของเราเองค่ะแปลว่าเรากำลังจะช่วยต้านทานไม่ให้นะคะการเผาหรือการทำลายล้างเกิดขึ้นจะลดผลกระทบต่อน้ำท่วมได้ในทางกลับกันชับกลับมาค่ะชับเห็นคลิปอันหนึ่งของอาจารย์อาจารย์พูดว่าเฮ้ยเหมือนวิกฤตใกล้ตัวไม่รู้สงครามจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นไม่รู้เพราะฉะนั้นถ้าใครที่คิดว่าตื่นเต้นที่จะต้องเตรียมตัวด่วนๆๆนี้อาจารย์แนะนำถึงอะไรคะ
สิ่งแรกที่จะทำตอนนี้ก็คือการเก็บเมล็ดพันธุ์ครับ เพราะว่าการมีเมล็ดพันธุ์ไว้ในมือเนี่ยมันคือความมั่นคงอีกรูปแบบหนึ่ง เพราะเมล็ดพันธุ์มันสามารถเปลี่ยนเป็นอาหารได้และพอเปลี่ยนเป็นอาหารปุ๊บมันก็สามารถขยายได้ไม่มีที่สิ้นสุด ฉะนั้น มันจึงเป็นความมั่นคงที่คนมักจะมองข้าม คนมักจะคิดว่าเราจะต้องมีเงินมีทองมีหุ้นมีบิตคอยน์มีอะไรต่างๆแต่ว่าสิ่งเหล่านั้นมันก็อาจจะมั่นคงในระดับหนึ่งแต่ว่าไม่มั่นคงอย่างยั่งยืน แต่ว่าเมล็ดพันธุ์เนี่ยการมีมันไว้ในมือเนี่ยเราก็สามารถที่จะขยายมันได้กินมันได้ใช้มันได้ไม่มีวันที่สิ้นสุดฉะนั้นความมั่นคงตรงนี้ จึงเป็นสิ่งที่เราจะต้องเร่งรีบเก็บรักษา และสามารถส่งต่อไปถึงลูกถึงหลานได้ และ กินมันก็ได้ปลูกต่อก็ได้ ฉะนั้นเราจึงเน้นที่การเก็บเมล็ดพันธุ์ตลอดเวลา 20 กว่าปีที่ผ่านมาเราเห็นว่าเรากำลังจะเผชิญวิกฤตที่ใหญ่ขึ้นหนักขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีทีนี้ถ้าเราไม่มีเม็ดพันธุ์เราจะแย่มาก เราไม่รู้จะกินอะไรละ
ฉันเห็นด้วยอย่างมากเลยค่ะเพราะว่าชับก็มีอาหารกินได้เพราะชับขยายจากเมล็ดพันธุ์เพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์เนี่ยคือความมั่นคงเพราะฉะนั้นยกตัวอย่างนะโค้ชชาร์ปไม่ค่อยกลัวละว่าสงครามจะมาเมื่อไหร่เพราะว่าในตู้เย็นโค้ชชาร์ปจะมีเมล็ดพันธุ์ที่เนี่ยมาของอาจารย์โจนจันไดบางส่วนมาจากกระท่อมดินกินแดดของพันพันมีเป็นร้อยชนิดค่ะและเริ่มปลูกแค่10กว่าชนิดนี้ชนิดก็กินไม่หวาดไม่ไหวแล้วเพราะฉะนั้นใครสนใจเรื่องเมล็ดพันธุ์ติดต่อเขียนจดหมายมาที่นี่นะคะที่พันพันว่าอยากจะขอเมล็ดพันธุ์แล้วก็ถ้าขอไปแล้วนะขอร้องว่าให้ลองปลูกดูค่ะอย่าขอไปเก็บไว้เฉยๆนะคะแล้วก็อันที่สองที่อาจารย์โชติพูดถึงในคลิปว่าการเตรียมตัวในสภาวะวิกฤตซึ่งเราไม่รู้ว่าสงครามจะเกิดหรือไม่เกิดคือการสร้างเครือข่าย
ใช่
ค่ะอาจารย์ขยายความประเด็นนี้นิดนึง
การเชื่อมต่อกันการสร้างเครือข่ายสร้างพวกพ้องเนี่ย มันเป็นสิ่งที่สำคัญมากเพราะมนุษย์ไม่สามารถที่จะอยู่คนเดียวได้เพราะว่าสิ่งต่างๆเนี่ยมันใหญ่โตมันรุนแรงมากฉะนั้นการที่คนได้หลายคนรวมกันเล็กๆมารวมกันเนี่ยมันจะกลายเป็นพลังที่ใหญ่ ในสภาวะที่วิกฤตขึ้นมาเนี่ยเราสามารถที่จะพึ่งพาอาศัยกันได้ เรา ขุดสระเองไม่ได้ถ้าไม่มีรถแบ็คโฮแต่ถ้ามีคน 20-30 คนมาช่วยปุ๊บเราขุดสระแป๊บเดียวเสร็จ เราสามารถที่จะทำอะไรที่มันเกินกำลังของเราได้ฉะนั้นการมีเพื่อนฝูงช่วยกันเนี่ยมันจึงทำให้เกิดพลังและสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เราไม่รู้สึกเหงาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเราจะรู้สึกว่ามีพลังที่จะมีชีวิตอยู่มากขึ้น คนเราเนี่ยสามารถที่จะทำอะไรได้มหัศจรรย์หลายอย่างมากถ้าเราทำร่วมกันครับ
ฉันเห็นด้วยมากๆค่ะฉันมาที่นี่ทุกครั้งฉันจะได้เพื่อนกลับไปแล้วเราก็ยังคบหากันนะคะแล้วก็เชื่อมโยงกันและได้รับความช่วยเหลือมากเลยจากพี่ๆที่เขาค้อเพชรบูรณ์บางคนส่งเมล็ดพันธุ์มาส่ง กิ่งพันธุ์มาอะไรอย่างนี้มีความสุขมากและมาเจอเพื่อนๆในครั้งนี้เช่นเดียวกันค่ะฉันเชื่อว่าเมื่อชับทำบ้านดินอีก2 ปีนะจะมีเพื่อนๆตามไปอย่างแน่นอนทีนี้คำถามสุดท้ายค่ะพี่โจนเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องเข้าห้องเรียนแหละ Know your root นี่คำนี้มันดูเหมือนศักดิ์สิทธิ์ยังไงไม่รู้ว่าอยู่ๆชับจะต้องซื้อเสื้อตัวนี้กลับบ้านมันหมายความว่าอะไรคะ
Know Your Root เป็นการจัดงานเมื่อปีก่อนครับ เราจัดงานประจำปีทุกปีที่นี่ปีก่อนเนี่ยเราตั้งชื่อว่า Know Your Root ก็คือเราอยากจะให้คนกลับมาเก็บสะสมพืชหัว พืชหัวว่าเรามีพืชหัวเยอะแยะมากคนไทยมีพืชหัวมากกว่า200สายพันธุ์ แต่วันนี้เรากำลังทิ้งมันไปเราลืมมัน เราลืมมันเลยอ่ะ เราไม่มีใครรู้จักเลยกลอยกินยังไงเผือกกินยังไงมันเลือดมันมือเสือมันพร้าวมันแซงมันนกมันน้ำอะไรต่างๆเนี่ยเราแทบจะไม่รู้จักมันเลยทั้งๆที่แต่ก่อนมันเป็นอาหารที่สุดยอดมากอันเนี้ยเราก็เลยอยากนำมันกลับมาให้คนกลับมันมารู้จักมันอีกครั้งหนึ่งและคำว่า know your root เนี่ยมันอีกความหมายหนึ่งก็คือรู้จักรากของเรา รากของเราก็คือความมั่นคง ความมั่นคงที่เป็นรากของเราก็คือความสามารถที่จะพึ่งตนเองได้อย่างน้อยๆปัจจัยสี่ และก็รากของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือ อาหาร เมล็ดพันธุ์คือที่มาของอาหารดังนั้น Know Your Root จึงเป็นความหมายที่กว้างใหญ่ไพศาลมากเราก็เลยอยากให้คนรู้จักว่าเรามีราก ที่แข็งแรงเท่านั้นเราจึงจะยืนอยู่อย่างมั่นคงได้คนที่ไม่มีรากลมพัดก็ล้มแล้วครับฉะนั้นการมีรากจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
คือตอนนี้ชับเริ่มได้พบรากของตัวเองแล้วทุกครั้งที่ชับกลับมาที่พันพันเหมือนชับกลับบ้านจริงๆนะคะได้ฟังเสียงของความเงียบได้ยินเสียงเพลงจากใบไม้แล้วก็แบบได้บทสนทนาที่ดีๆและลึกซึ้งมากเลยเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าใครตามหารากต้องการความมั่นคงที่แท้ลงมาเยี่ยมที่ Pun Pun Organic Farm แล้วก็ขอเมล็ดพันธุ์จากที่นี่ไปนะคะมันจะเป็นจุดเริ่มต้นของความมั่นคงที่เรากำลังตามหาแล้วในบทสัมภาษณ์นี้ส่งต่อนะคะแชร์เราจะได้คำตอบที่แบบมหัศจรรย์มากๆเพราะว่าสำหรับชับถือว่าอาจารย์โจนจันไดเป็นปราชญ์ของแผ่นดินปราชญ์ของโลกใบนี้เพราะว่าผู้คนจากหลายประเทศนะคะเดินทางมาเพื่อมาขอความรู้จากที่นี่นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ได้ฟังรายนี้ก็ถือว่าโชคดีมากว่าเป็นคำถามที่แบบอยู่ในใจของคนหลายคนนะคะอยากให้อาจารย์ให้กำลังใจกับคนทางบ้านอีกประโยคเดียวค่ะเดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าห้องเรียนแล้วค่ะ
ครับวันนี้เราอยู่ในภาวะวิกฤตที่หนักมาก หนักขนาดไหนหนักขนาดที่คนแต่ละคนทำงานหนักจนไม่มีเวลาที่จะได้พักไม่มีเวลาที่อยู่กับครอบครัวทำงานหนักแทบล้มแทบตายกินอาหารที่แย่มากก็คือไม่มีอะไรจะกินมีแค่หมูไก่ไข่สามอย่างเท่านั้นเอง ฉะนั้นนี่คือวิกฤตที่เราไม่รู้สึกว่ามันเป็นวิกฤตมันน่ากลัว เพราะมันกำลังทำลายทุกสิ่งทุกอย่างทั้งร่างกายสิ่งแวดล้อมของเรา แม้ว่ามันจะหนักขนาดนี้แต่ไม่ได้หมายความว่า มันไม่มีทางเลือกไม่ได้หมายความว่ามันสายเกินไปถ้าเรารีบกลับมาทบทวนว่าเราต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ยังไงบนโลกใบนี้ และเราก็จะรู้ว่ามันมีทางออกเยอะแยะเลยครับ
ค่ะชีวิตที่แท้อาจารย์พูดประโยคสโลแกนตัวเองหน่อยดิคะพูดทีไรผิดทุกทีอะไรชีวิตต้องอะไรง่าย
ถ้ามันยาก แสดงว่ามันผิดครับ
ชีวิตมันต้องง่ายถูกไหมคะ
ชีวิตต้องง่ายเสมอ เพราะว่ามีความง่ายซ่อนอยู่ในทุกอย่าง เมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกทุกข์รู้สึกเศร้ารู้สึกอึดอัดรู้สึกตัน แสดงว่าเราไม่ได้คิด รอบด้านเราคิดแค่ด้านเดียวมันก็เลยทุกข์แต่ถ้าเราคิดไปอีกอ้อมไปอีกนิดหนึ่งเราจะเห็นว่ามีด้านสว่างของมันด้วยนะฉะนั้นคิดต่างอีกนิดหน่อยเราก็จะรู้สึกว่าโลกนี้มันมหัศจรรย์มากสนุกครับ
ค่ะฉันอยู่ที่นี่ก็สนุกแล้วก็ได้เรียนรู้กับปราชญ์ของโลกใบนี้ก็สนุกแล้วก็ได้ปัญญาแล้วก็ได้คำตอบหลายอย่างมากของชีวิตค่ะขอบคุณอาจารย์โจนจันไดขอบคุณนะคะ Pun Pun Organic Farm และก็ขอบคุณทีมงานที่อยู่เบื้องหลังทั้งหมดขอบคุณช่างภาพกิตติมศักดิ์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเราเข้าโรงเรียนนะแต่ฉันคิดว่าลิงก์เนี้ยมันเป็นประโยชน์มากที่นักเรียนทุกคนเนี่ยควรจะได้ฟังทบทวนนะ
ขอบคุณครับ